สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการพี่น้องตีกันอีกแล้วนะครับ
ตีกัน
ซึ่งวันนี้เนี่ยปู่จะขับ deck ไอ้นี่ครับพิคาชู vmax นะครับ ส่วนพี่ฟ้าเนี่ย
ส่วน อาจจะเป็น
ลูคาเมลนะครับ
เมเมลเมล
อืม
เมลเมลทัน
โอเคนะครับ
สายหนา
อืมนะครับ
สายหนายืนขึ้น
ไปนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่ภาพมุมบนกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ
โอเค
เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ภาพมุมบนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำสิ่งที่เราทำกันทุกครั้งนะครับ นั่นคือการพาย shuffle นะครับ
ไปชัฟเฟิล
ต้องทำทุกครั้งนะครับ ใครที่เล่นการ์ดนะครับ ฝึกทำให้คล่องนะครับ ว่างๆ ไม่มีอะไรทำ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ฝึกทำพาย shuffle นะครับ แล้วก็ลองเปิดมือแรกดูนะครับ แล้วก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราเริ่มเล่นก่อนอะไรเงี้ย เราจะเล่นยังไง แล้วก็จะทำอะไรยังไงครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมเล่นแทบทุกวันนะ ซ้อมแทบทุกวันนะ ไอ้พาย shuffle เนี่ย
อุ้ย
เออ
ถ่ายซะเห็นเลย
นะ น้องๆต้องต้องฝึกนะครับ ไอ้พาย shuffle เนี่ย เราต้องทำให้เร็วด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแบบ ไม่แบบไม่กินเวลาคู่ต่อสู้ในเวลาแข่งนะครับ
หน่อย
เราเขาจะว่าเราได้นะครับ ว่าเราแบบช้านะครับ น้องๆบอก <laughs> เขาว่าเราเราไม่ทำได้ไหม ตามจริงเราไม่ทำเนี่ย การ์ดอาจจะติดกันเป็นก้อนนะ แล้วก็อาจจะทำให้แบบจั่วมาเจอแต่จี้ จั่วมาแต่เจออะไรก็ไม่รู้ติดติดกันเต็มไปหมดนะครับ
เจอ
เพราะตอนเราเล่นน่ะ การ์ดมันมักจะเข้าไปติดติดกันนะครับ
มันอาจจะรักกันอยู่
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้พาย shuffle ด้วยทุกรอบนะครับ เอาละตอนนี้เราจะมาทอยลูกเต๋าดีกว่านะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย
อืม
อยากเริ่มก่อนทั้งคู่นะครับ
ใช่ มันไม่ได้แล้วล่ะ
อ่า พี่ฟูทอยได้ห้านะครับ
คนมันน้อยหก
หก โอเค เอาไป
เริ่มก่อน
เอาป้าย จี เอ็กซ์ ไปด้วยนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งพี่ฟูไม่มี จี เอ็กซ์
ได้
อืม
ฝั่งนี้ขอป้าย จี เอ็กซ์ หน่อย
ใช่แล้ว
อืม
ฮะ โดนแน่มึง
เฮ้อกูเอาอะไรขึ้นดีไหมปวดหัว
โดนแน่มึง โดนอะไรวะ
นั่นดิกูเลยจะถามโดนแล้ววะ
ตู้นี่เดี๋ยว ตู้เนี่ยแหละจะโดน น่าจะโดนไม่ใช่น้อยนะครับ
นี่ละกัน
อ่า มา
เราเองก็นี่พี่คือเพิ่งแตะมันเลยเด็กนี้
แต่อย่างน้อยก็ยังเคยเจอเป็นคู่ต่อสู้บ้างนะครับ
อะไรวะเนี่ยมาเริ่มก่อนจั่ว
จัดไป จัดไปอย่าให้เสีย
อืม
เห็นหน้าไหม เห็นบิลิลิดามะไหม
เห็น
กลัวปะล่ะ
ไม่กลัวติจี้
เดี๋ยวตีให้ตายเลยทอยสิบสองที
ทำไมมันดุดันจังวะ
มีธนามะมันบอกว่าใส่จี้เดียวตียี่สิบทอยจนกว่าจะออกก้อยอ่ะ
นี่ นี่นี่ว่ะ เอ่อ ใช้ยาลีลูตัน
เฮ้ยทันทีเลยเหรอวะไม่ธรรมดา
เอามือไปกิน
แล้วก็จั่วปั๊บ
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
เฮ้ยเอาว่ะความหวังของเรามาแล้วครับ
อืม ผ่าน
เฮ้ยจั่วก่อนเลยมับเข้าให้ ควิกบอลก่อนเลยครับควิกบอล หา ปิกาจูครับ
ฉันว่าฉันน่าจะไม่ถูกกับไอ้ลิงตัวเนี้ย
ปิกาจูปิกาจูปิกาจูนี่เลย ปิกาจู
น่ารักเชียว
ไฟฟ้าแสนโวลต์โดนแน่
เราจะไม่โดน เพราะเราคือซามาเซนต้า
ใช่
เพราะเราคือซามาเซนต้า
สเปียน โดนแน่ แล้วก็ใช้ท่าแรกครับชาร์จนำเลือกการ์ดพลังงานสายฟ้าในสำรับสูงสุดสองใบติดกับโปเกมอนนี้นี่ อืม อื
เออ
ม โดนแน่สองร้อย
เอาแล้วกู
ผ่าน
จั่ว ไปกันดีกว่า ชีวิต สีสเก็ต
เชี่ยซามาเซต้าติดสเก็ตว่ะ
น่ารักปะล่ะ เคยเห็นปะล่ะ อืม ไปเลยป้า ทิ้งหมดนี่เลย
เออ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กูขอที่มันดีที่มันดีกว่าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ซาเชียน
ซาเชียนว่ะ
อืม ป่ะ ติดจี้
เอ้ยจะตีแล้วว่ะเธอน่าจะตีว่ะ
ไปเลย ดาบ เอ้ย อย่าพึ่ง ก่อนอื่น ลิงก่อน
เอาลิงไปเก็บทำไมอ๋อเหมือนกันเนี่ย
อืม
เฮ้ยเก็บจี้ว่ะ
ใช่ เก็บไปก่อน
เก็บจี้ระดับไร้พ่ายติดที่ซาเชียนว่ะ
หืม ไม่ใช่
เอาเราไม่ใช่มาคอมโบ
อืม อยากจะทำคอมโบนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่
เอาดาบไร้พ่ายไป
ป่ะ ดับไรพ่าย อืม ไม่มี
คือ
จี้ฉันไปไหนเนี่ย
สำคัญตัวผิดผมจั่วแล้ว เห็นอย่างนี้ อีโว บอสออเดอร์
แย่แล้ว
ลากซาเชียน ทันใดนั้นเอง กิกาโวแท็กเคิลยอมทิ้งจี้ทั้งหมดเพื่อเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ
ตายเลย ซาเชียนฉัน
ฮ่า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 
เอ๊ะ แล้วพระเอกกูไปไหนเนี่ย
กระจอกมาก
พระเอกไปไหนเนี่ย
แต่ตอนนี้ไม่มีจี้
บ้าที่สุด นี่
เอาวะ
โอ้
แล้วกูจะตีไงเข้าวะ
นี่
เนี่ยพระเอกเล่นดูคาเมลตรงไหนเนี่ย
ลูกขมเมลกูไปไหนเนี่ย นี่ไงเราจะมีแล้วแท็กของ
เอาแล้ว โอเคนี่คือจะตอดตีไปเรื่อย
ฉันจะฉันจะตีแล้ว
เฮ้ยกูต้องหาบิลิลิดามะมาชาร์จี้วะ
แท็กของ เงียบ เอาเอาอะไรมาอีก นี่แล้วกัน
เฮ้ย มาแอบดูมือกันอย่างนี้ไม่ได้
ฉันจะดูเธอเบอร์ดูเธอไม่ได้
อย่าดูเลย
ทำไม
อย่าดูเลยมันไม่ค่อยดี
ดู
อย่า บอกว่าอย่าดู
เอ๊ะฉันจะดู
ไม่เชื่อ
ไม่
อย่าดูเลยมันไม่ดี
ลง
อย่าดู
ลง
โอ้โหลงเพิ่มอีกว่ะ ลงว่ะ
ลง ไม่มีอะไรจริงๆด้วย
ก็บอกไม่ดีอย่าดู
ไม่เชื่อไง
มันเปลืองเบน
เออ เปลืองเบนซ์ก็ไม่เป็นไร
วิโดนตี
อืม ทำไมมันไม่มีของที่กูแบบเอ๊ะ ลิง
เอาวะ เตรียมไว้ก่อนเลยร้อยสามสิบ
เออ
ปิกาจูไม่มีต้านเหล็กนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ คือมันจะมี
มีด้านซอส
มันจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะโปเกมอนเหล็ก
อืม
ไอโปเกมอนสายฟ้าเนาะพวกพิก
ใช่
ไอปิกาลอมอะไรพวกนี้มันจะต้านเหล็กนะครับแต่ว่าสายฟ้ายุคใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ต้านเหล็กแล้วนะครับไม่รู้ว่าทำไมนะครับ
อืม โอเค ตีมาเลย
ร้อยสามสิบนะครับสามทีตาย เบาๆแต่ได้เรื่อง จัว
มันต้องหาของดึงแล้วอะ ลิง ค่ะ
เดนชิ
เยจี
เดนจิ หาของก่อน หาของก่อน เชี่ยหาอะไรวะเนี่ย นั่นเหมือนเล่นผิด ฉุย
ฉุย
เหมือนเล่นผิดนะครับอาจี้ก่อนแล้วกันจี้ จี้กับอะไรดีวะเนี่ย จี้กับนี่แล้วกันนี่ไม่น่ารีบลงลิงเลยกู เล่นผิด ไม่งั้นเราได้บิลิลีดามะไปแล้วนะครับเอ้ยเราได้
ใช่
มารุไมไปแล้ว ฟึบอันนี้นะครับใช้ใช้เดนจินะครับแล้วก็หาไอเทมหนึ่งใบกับจี้นะครับ
อืม
ติดจี้ แล้วก็
แล้วก็
วางท่านประธานโรสทาวเวอร์
อืม
แล้วก็ ทำอะไรบ่ใด ตีก็ไม่ได้ว่ะตีก็ไม่เข้าว่ะ
ไม่เข้า ป้า
ไม่ได้ลืมใช้ได้จีไปแล้วไอ้บ้า
ตีตายเลย
เอ่อ
ผ่าน
ผ่าน
นั่นแหละ ดีมาก
เช ยจะตาย
นี่ดีกว่า กูเบื่อแล้ว ชีวิตเนี้ย กุดมาฮาลา ทิ้งแม่งสองใบ
เอ้ย
พวกมึงก็ไปสักทีเถอะ
เอ้ย
เบื่อจริง
เอ้ยหา stadium
หาจี้ หาของอุปกรณ์จี้
หาจี้พิเศษก่อนเลย เฮ้ยแม่งโหดว่ะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยมันกัน damage อีกสามสิบ
ขอดูหน่อยสิ
เอ้ยลงไฟฟ้ามาหานะเธอ
ใช่ ลงไฟฟ้ามาหาเธอ
แล้วก็จี้พิเศษ
ใช่ แล้วก็จี้พิเศษ อืม ก็นี่ไง
โอ้โห capture จี้ เสกหมาอีกตัวให้เราฆ่าทิ้งได้ไง
กดเย่
<laughs>
ที่มึงเสก เออมึง
ไม่ต้องให้ตัดเลยเสียบ capture จี้ก็ไอ้นี่อยู่ดี
เออจริง
อ่ะ เสียบ capture จี้โหนี่แม่งประกอบร่างแกนดั้มอ่ะ
ใช่
พังก็ได้โรดทาวเวอร์
ไม่ต้องมีหรอกโรดโรดอะไรเนี่ย
ท่านประธานโรดเลยนะ
ไม่ต้องมีหรอก
เดี๋ยวจะตีทีเดียวให้ไส้แตก
คนเรา โอเค เอาโปเกมอน basic มาวาง ไปเลยน้องเชียน ไม่ดิ เดี๋ยวนะ คำถามมาอีกแล้ว อยากวางข้างๆจัง
มี ยังมีไม่ได้โว้ย
<laughs> แต่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไป ซาเชียน
เฮียเต็มเต็มแล้วครับเบนซ์ก็เต็มแล้ว แต่รู้สึกเจ็บว่ะเฮียโดนตีทีร้อยสามสิบ
อืม อืม
แล้วพิกาชูผมหายไปไหนหมด
ข้าขอใช้ลิง
โอเค ฮึบ แป๊บ
มึงมาช้าไปแล้ว
มาถึงคราวใช่ไหม
เออ เต็มแล้ว ไม่มีที่มึงแล้ว คือ ตีมันเลย
โอ้ สองร้อยหกแล้ว
สองเลยเหอะเลย
จะตายแล้วว่ะพิกาชู
พิคาชูมันได้แต่อ้วน
ได้แต่อ้วนว่ะ จัว
ได้แต่อ้วน
เฉย
ประธานโล้นอะไรไม่ให้
นี่ ไงสายฟ้าที่หายไป
ซาซามาเซนต้าสู้เขาลูก
ติดจี้
กูก็ไม่คิดเหมือนกันว่ากูจะได้เล่นซามาเซนต้าขนาดนี้
ติดจี้ดีไหมวะไม่ติดแม่งเลย
เออ
ไปแม่งเลยนี่ป้า
ทิ้งแม่งไปเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกและเจ็ด มึงเตรียมโดนได้เลยมึงเตรียมโดนได้เลย
บิลิกิดามะมันมาลี
อือยอมตายนะครับ แล้วก็นำพลังงานสายฟ้านะครับสองใบจากในเด็กนะ
อืม
มาติดให้โปเกมอน
อ่ะยอมตายอย่างนี้เราก็ได้ไพ่อะดิ
เออ ถูกต้องสายฟ้าตามใจชอบนะครับนี่
อ่ะ เอาไพ่หนึ่งใบ
แต่เราไม่สามารถปกป้องพิกาจูได้แล้ววะ เราต้องค่ายตัวนู้นก่อน อย่างเงี้ยล่ะ นี่
โอ้โหย
<laughs>
อืมอืม
เจ้ายังไม่ได้กด จี เอ็กซ์ ข้ายังตีเข้าอยู่ เอาเลย
ใช่
<laughs> เมื่อกี้เราปาประหลอดสายฟ้าไปแล้วด้วยอันหนึ่ง สับเปลี่ยนโปเกมอน
มันเอามาตีเหรอ
แอะ ใช่แล้ว
ไม่นะ
ปิกาจูตัวนี้นะมันบอกว่าพลังโจมตีเท่ากับโปเกมอนสายฟ้าไอ้พลังงานสายฟ้าที่อยู่ในสนามฝ่ายเราใบละสามสิบตอนนี้มีสามใบแล้วก็บวกหลอดเมื่อกี้
อืม
แต่ยังไม่จบ พี่ฟูขอใช้ยาเลลูตัน ฮึบ ให้ให้
ให้หนูด้วยเหรอ
ให้ดู
อะไรวะ
<laughs> มันเป็นมุก มันเป็นมุก
เอาเหรอให้ดูด้วย
ไม่ได้แล้ว ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดจี้ ขอติดจี้อีกใบหนึ่งด้วย
เออ
ร้อยห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่
อียะ
อ่า เอ้ย บนเบนซ์ว่ะ อ่า ไม่ได้ ติดไม่ได้ ต้องติดตรงนี้
ไว้
บนเบนซ์ หก แล้วก็ ตลอดหนึ่งใบ เก้าสิบ เป็นไงล่ะ เสียวไหม
เสียวนี่กูก็ ความจริงกูก็ควรจะสเก็ตหนีลงมาได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้มันถือว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสี สกงสเก็ตอะไร ผ่านแล้ว
อืม ป่ะ ลิง เอามึงไปเก็บ เออค่อยดีหน่อย
เฮ้ย
งงแงง
มึงจะตี มึงจะเสียบจี้ไม่กด จี เอ็กซ์ ใส่กูด้วย
เปล่านี่ไงเดี๋ยวกูจะถอยเลย
ถอยมาตี
ไปดีกว่า ถอยมา จี เอ็กซ์ ถอยมาตีอะไรเรา
ถอยมาตี
ปะลงกันดีกว่าเนาะ พวกแกพอ
ลงก็เสียจี้หนึ่งที่ด้วย มันถอยสอง ถ้าถอยลดหนึ่ง
มีสัก อ๋อใช่ถูก
เชียบ
ไม่เป็นไร
เอาไว้
เดี๋ยวเมทัลซอสเดี๋ยวมันก็มา
ไม่ธรรมดาจริง
ปึ๊บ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 ก่อนอื่นอย่าเพิ่ง
เรียง
เล่นนี้ให้สดก่อน
เรียงให้สวยงาม
ใช่
ตามท้องเรื่อง
นี่จิ้งสวยงามลิงใช้ไปแล้ว
ดาบไร้พ่าย
ไม่
<laughs> ดาบไร้พ่าย
ไรพงไรพ่ายอะไรไรสละ
ยา
บนมือมีเท่าไหร่อ่ะ
มีสามใบ
ยุ่งกับมึงก็ได้วะ ไหนดูสิกูใช้เทรนเนอร์อะไรไปบ้างเนี่ย ไม่ใช้อะไรเลย ไม่มีประโยชน์ อืม
แพ้
ปะ จี เอ็กซ์ นี่วะ
แล้วก็อ่านี้พี่ฟ้าเขาใส่จี้มากกว่าสองใบนะครับ จี เอ็กซ์ ลูคาเมลเนี่ยจะถอดจี้ฝั่งตรงข้ามทิ้งด้วย
ใช่ถอดออกถอดออกไป
นะครับ เหนื่อยจริง จัว ใบเดียวกับเมื่อกี้เลย
อ้าว มึงก็ไม่ได้มึงไม่ต้องพูดมึงมีลิงไง
ว้าว ใบเดียวกับที่เมื่อกี้เลย
ฉันกำลังจะบอกว่าลิงฉันแม่งเริ่มไม่มีประโยชน์เกะกะ
ยาเลรูตันก่อน เอาไปเมื่อกี้แหละ เปลี่ยนกับใบถัดไป เฮ้ย ไม่ธรรมดา
เฮ้ยเขาดีกว่าเราตรงนี้แหละเมื่อไหร่กูจะดีเหมือนเขาเนี่ย
ควิกบอลครับ งานนี้มันต้องมาแล้ว นี่
โอ้มันมาอีกแล้วอ่ะมันจะแซกตัวตายอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงหาขึ้นมือก่อน
อ๋อ
แล้วก็ คุณชายเดนจิ
อืม ใจอ่ะ
คุณชายเดนจิ
พ่อหนูต่างหาก
คุณชายเดนจิต้องใช้อะไรวะเนี่ยจี้
พ่อหนูต่าง
จี้สายฟ้ากับ
กับ
กับ นี่
เว้ยมันจะถอยตี
อย่างไหนก็ตายอยู่แล้ว
สมาเทต้าเตรียมตัวขึ้นเลยนะลูก
ขึ้นอะไรกูก็ตายตั้งแต่เทิร์นหน้าแล้ว
<laughs>
เผื่อพี่ฟ้าไม่มีนะครับ เฮ้ย
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไร
เผื่อพี่ฟ้าไม่มีจี้ไง ตีแค่ห้าสิบไม่ตาย แล้วก็เท่านั้นเอง อย่างนี้เราจะตายแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบ
อี
ลดไป หกสิบ เหลือ สองร้อยสิบ นะครับ
โอ้ยเกือบหลังหัก
เจ็บปวดละสิ
เจ็บจุง
ทรมานละสิ ลงข้างคาวก็ไม่ได้ผ่าน
ใช่จุ
ลงข้างคาวก็ไม่ได้
ลงกับเขาก็ไม่ได้ ปวดกระบาลจริงๆนี่ดีกว่าไม่ไหวแล้ว กลับมา สับเปลี่ยน
เอ้ย ไม่ ไม่
ปิกาจูอ้วนเนี่ยของฉัน
ไม่
ไอเนี่ยมึงเก็บมาก่อนเลยกลับบ้านก่อนเลยแก
ไม่ พิกาจูอ้วนโดนตีตายอีกอะ
ไม่ไหวเลยแลลี่เหอะ
ฮะ กูมีใบเดียว
เออ
เฮ้ย
บนมือกูมันเล่นไม่ได้
พี่ฟ้าใจดีนะครับ อยู่ดีก็ให้เราจั่วถึงสี่ใบ หนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย สอง สาม สี่ เหี้ยอะไรเนี่ย
เออมันค่อยเล่นได้หน่อยข่อยเล่นได้
คอยเล่น คอยเล่นไม่ได้ คอยเล่นไม่ได้
อืมข่อยเล่นได้ข่อยตีแม่งเลย
ยาซีเครตเอื้อ
ตี สามพัน
เชี่ยเอ้ยเขาเหลือสองไพ่แล้ววะเป็นช่วงเว้ลาของเราแล้ว
อู
เอาใครขึ้นดีวะ
ใครก็ได้
ต้องพิคาชูแล้วงานนี้ จัว
นี่กูเล่นอะไรของกูเนี่ย ซัมโมโซมาเซต้า
แปะก่อนเลย ประธานโรส
ว้า ข้าเราวัยรุ่นเซ็ง
ปาหลอดไฟฟ้า
มันมีบอสแน่ๆ
ไม่มีดิ ไม่มีก็ดีสิ
เอ้าเหรอ
เสร็จปุ๊บ
ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยฉันยังไม่เห็นหน้าบอสฉันเลย
นี่
ป้าแม่ง
ทิ้งแม่งหมด
อ้าวคอมพิวเตอร์ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเหรอ
ไม่เจอคอมพิวเตอร์สักที เนี่ยสิ่งที่กูอยากให้มันมามากเลยทุก turn ฟึบฟึบจักรยานวิบาก
อุ้ย สมัยเซนต้าอย่าเพิ่งตายนะลูก
จักรยานวิบาก
สมัยเซนต้าอย่าเพิ่งตายนะลูก เลือกยาก มันต้องเป็นอะไรอย่างนี้
เฮ้ย
เออ
จักรยานวิบาก พอแล้วควิกบอล
มึงจะมาวิบากกรรมอะไรกันตรงนี้ไหมเนี่ย
ควิกบอลของก็มีอยู่แค่นี้อีเอ้ย
ฮะ วิบากกรรมอะไรกัน
กูขาดแค่ใบนี้ใบเดียวเนี่ยหายากจังอยู่ใบถัดไปเนี่ย เอ
กูยัง้รอดอยู่
ย
พวกมึงก็ควรจะได้ติดจี้สักที
เออ
โอ้มึงจักรยานวิบากมึงบางขนาดนี้เลยเหรอ
เออดิ กูหาจักรยานวิบากอยู่ เอาไงดีวะเนี่ย
ในขณะที่กูหนามาก
ติดจี้
อืม
ลงพิกาจูอีกตัวหนึ่งโรดทาวเวอร์
ในที่สุด ยังไง
ตี
อะไร
เก้าสิบลดไปสามสิบเหลือหกสิบ
เยี่ยม
ลดไปหกสิบ เท่าไหร่แล้ววะตายใกล้ตายยัง
ใช่
เออใกล้เหี้ยอะไร ทำไมมันดูเหมือนอ๋อร้อยห้าสิบอ่ะเปลี่ยนรูปให้ใหม่
ใช่
เอาไปร้อยห้าสิบ
นี่คือมี energy นี้ด้วย
มันกันไอ้นี่เฉย
จุดอ่อน
เออปิดจุดอ่อนเฉยผ่าน
แล้วฉันลบจากอะไรวะเนี่ย
ลบจากนี่ไงอันติสามสิบไง
อ๋อไอ้นี่ ลืม ลืมว่าเคยมีเธออะไรไม่ใช้แล้วเลิก
ไม่ใช้อีกแล้ว โรดทาวเวอร์นะ
เออก็เรื่องของรถดิ
เชยเอ้ยขอตีสักทีก็ไม่ได้ นั่น เชยเอ้ยแม่งเริ่มแล้ว
เริ่ม เริ่ม
แม่งเริ่ม
อะไรนะมือมีกี่ใบนะ
สามใบจะเพิ่มเด็กให้กูปะล่ะ
โอ้ย กูระเบื่อคนแบบนี้จริงๆเลย โอ้ยเจ็บปวด
มีใบหนึ่งใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
ปะทำไมต้าตีมันเลย
ร้อยสามสิบ
ใช่
ก็ยังจะเอา
เออ มันไม่ตาย
เจ็บปวดเหลือเกิน
มันไม่ตายกันง่ายๆหรอก
เหลือเลือดเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบเหลือเจ็ดสิบผมใส่อีกสองจีก็ตายแล้ว แต่ตอนนี้กูจะรอดไงดีวะ ชัวร์
ใช่จวด
นี่ไงหนทางรอดของกูมาแล้ว ยาเลลูตัน เฮ้ย โว
โอ้ยมันไม่จูอ้วน
โวฮูโวเย่เย่
แล้วไงต่อ
ทำนี่อะไรไม่ได้เหมือนกันนะโอ้สแตม
ฮะ เรื่องของกู
ติจี้
ได้ไง
แล้วผ่าน
เออ
ชีวิตเศร้าหมดมือด้วย
กู
คือกูตั้งใจว่าจะ
<laughs>
<laughs> กูตั้งใจว่าจะลด tower
แล้วอีนี้จั่วมา top deck ด้วยนะ
แล้วแล้วแผนกูที่ว่าเราจะใช้จนหมดแล้วเราก็จะลด tower ไง แล้วรถทาวเวอร์
รถทับเออ
แล้ว รถทาวเวอร์อยู่ไหนวะ
อ๋อเป็นลงปั่นไว้ก่อนนะ ลงปั่นไฟฟ้า
ผ่านแล้วเป็นไงล่ะกลัวผมละสิ
โอ้ ยกูกลัวมึงจังเลยอ้าวจั่วเข้าเทิร์น
แม่งเอ้ยเหลือกี่ใบวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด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 ใบสุดท้าย
ชิแคทริยา
ชี้แคทด้วยทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็จั่วสามแล้วก็หยิบไอ้นั่นหนึ่งใบ
ทิ้ง ทิ้งมึงเนี่ยแหละ
แล้วก็จั่วสามใบแล้วก็หยิบ support หนึ่งใบในหลุมกลับขึ้นมือ
เดี๋ยวค่อยหยิบจั่วก่อน
เฮ้ยเขาต้องหยิบก่อน
อ๋อเขาต้องหยิบก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันมันเห็นใช่เดี๋ยวมันเห็นการ์ดตรงนี้แล้วรู้ว่าต้องหยิบอะไร
โอเคตามตามกฎใช่ไหม อ๋อถ้านั้น
ไม่ได้
หนึ่งใบเหรอ
อืม
เอาใครดีวะ เอาคุสมาฮาราดีไหมไม่เอา
ยาวทำมาเฮียอะไร
นี่ดีกว่าป้าสุดสวยดีกว่า
เออเนี่ยแหละถูกต้อง
ป้าสุด ป้าสุดสวยมาขึ้นมือ
เนี่ยตาหน้าอย่างน้อยก็มีอะไรจั่วแน่นอนละอ่าแล้วก็จั่วไปสามใบ
อ่ะ อ่ะหนึ่ง สองกลับด้าน สาม นี่ไงสิ่งที่กูรอคอยมีท่านโซด
เมทัลซอสว่ะ
ปะ
เฮีย
ซาเชีย
เฮ้ยมันเรียบร้อยสามสิบนะเว้ยซาเชียนขึ้นมาตีสองสามไม่ตายนะเว้ย
ใครบอกกูเอาตัวข้างหน้าตี
มึงวันขี้ป๊อตอ่ะมึงก็เอาตัวอย่างนั้นมาตี
อ้าวเขาให้เล่นแบบนี้เขาก็ให้เล่นแบบนี้ไง
ผมทนไม่ได้
ลิง
ผมตีตายไปตัวเดียวเอง
หลายตาแล้วกูไม่ได้เล่นลิงเนี่ย อืม
อยากเล่นลิงมากเลยตอนนี้
เอ้าตีดิรออะไรอะ
สองร้อยหกสิบ
หนุกจุง
เฮียจะตายแล้ว
กูเป็นซามาเซนต้าที่แข็งแกร่งเว้ย
นี่แม่งตีมันไม่ตายอ่ะ
น้องๆดูมันไว้ใครบอกมันไม่มีประโยชน์มันเก่งของมันอย่างนี้นะกว่าจะตี
กูต้องลุ้นมั้งเนี่ยกูลืมไปกูวางป้าไว้ใช่ไหม
มึงวางอะไรไว้อะ
วางป้า
เออ
ไม่ได้แล้วอ่ะมันเหลือหกใบ อ๋อ
มึงก็แค่
ยาเลลูตัน
เอากลับไปก่อน
เฮ้ย
ยังไงแต่จ๊ะ โอ๊ยมีจักรยานว่ะทิ้ง เออทิ้งป้า
ผมออกมาแล้ว
ประธานโรถ
ประธานรถ
ในที่สุดมันก็ได้ใช้ประธานโรถ โดยที่ไม่มีสเตเดียม
จะทำคอมโบให้น้องๆดู
ไม่ต้องทำไม่ให้ทำกูทำคนเดียวนี่
เฮ้ย ไปครับ
เอาตัวใหม่ขึ้นมา
ใช่แล้ว
ตีกูอีกนะ
ตีเฮียไม่มีจี้ผ่าน
อ้าว อุ้ย
อย่างน้อยผมก็ยังไม่ตายครับ
นี่คุย ลิงลิงลิงเอากลับไปกูไม่เอาแล้ว
อย่าบอกนะ บอสไอ้เหี้ย
จบ สมาเซนต้าจบภายในสมาเซนต้าจบ
เย้ยผมไม่มีจี้แล้วเดี๋ยวเหลือแค่ควิก แม่ง
ได้แล้วสองไป
แม่งเอ้ย
อยากบอกว่า
อยากบอกว่าประธานโรส อยากได้ประธานโรสมากเลยคือ
เฮ้ยอยากบอกว่าสมาเซนต้าเก่งมากเลยไม่ทำอะไรเลย
โอเคครับ เออโอเคครับเดี๋ยวเราอ่าเรียกว่าดีเดี๋ยวเรากลับไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับโอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาสรุปผลกันนะครับ วันนี้ก็ deck พี่ฟ้านะครับ deck ลูคาริโอเมลเมทัลนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ส่วนพิคาชูเนี่ยก็ไม่ได้เล่นผิดนะครับ แต่ว่ามันก็มันก็ถือว่าเก่ง
พระเอก พระเอกผม
เฮ้ย เออมันก็ถือว่ามันเก่งนะเพียงแต่ว่ามันจังหวะประธานโรสมันผิดจังหวะไปนิดนึงคือมันมา
พระเอก มันผิดจังหวะทุกว่าทุกรอบด้วย
เออแล้วก็โรสทาวเวอร์ไม่ถูกจังหวะครับโดนปิดตลอดเลยดังนั้นวันนี้เราสู้ไปไม่ได้นะครับ
อันแน่นอน
ก็พ่ายแพ้ไปนะครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ
พระเอก
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้พวกผมสองคนก็ลาตรงนี้เลยแล้วกันนะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครที่อยากซื้อการ์ดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ
เย่ ไป
ชึง
อ้วนๆ